นครพูดมาคำ
ค่ะ
โอ้ยถ้ามันไม่อยู่นี่ใครก็แทนมันไม่ได้
ถ้าได้เห็นก็บอกว่าไม่น่ากลับมาได้
ฮะ
ทุกคนเห็นบอกเลยว่าบีบสิวแบบเดินขอตังนอนสวนหย่อม
พี่เบิร์ดกลัวไหม ผมถามเลย ไอ้กลัวนะไม่เคยกลัวหรอก แต่ก็ห่วงว่าห่วงคนข้างหลัง
อืม
นินทาประเทศไทย ก็เลยอยากจะชวนบรรดาแก๊งบริษัทฮามาพูดคุยกันฝรั่งเขาเรียกว่า in memoriam ก็คือเพื่อระลึกถึงผู้ที่จากไป
อืม
ครับ
แบบไม่เศร้าสร้อย เพราะว่าวันนี้ถามว่าพี่โรเบิร์ต
อืม
สายควันเอาละถามว่า ในวงการตลกถือว่าเป็นการสูญเสียตลกยอดฝีมือระดับซูเปอร์สตาร์นะฮะ
ใช่
วันนี้เราก็เลยจะใช้โอกาสในสัปดาห์นี้ในการระลึกถึงเรื่องราวของชายผู้เป็นตำนานแห่งวงการตลกไปอีกคนหนึ่งนักคอมพูดคำนี้จำได้วันที่ผมไปเยี่ยมพี่เบิร์ดที่บ้านที่เรา
อืม
ครับ
เจอกันแล้วก็
อืม
ออกมายืนสูบบุหรี่หน้าบ้านกันก็คุยกับนักคอมว่า นักคอมพูดมาคำ
ค่ะ
โอ้ยถ้ามันไม่อยู่นี่ใครก็แทนมันไม่ได้เพราะทางของมันเล่นเนี่ยมันคือ
อืม
เราจะเรียกทางเขาว่ายังไงมันเป็นทางเฉพาะตัว
เฉพาะตัว
เฉพาะตัวอย่างตลกหลายๆคณะมัน
มุกเฉพาะตัว
อืม
ก็จะมีสไตล์ที่ตามๆกันมาแต่เขาเป็นทางเฉพาะตัว
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ย จังหวะ เรียกว่า ตอนที่อยู่คณะอาจารย์ดีเนี่ยก็มีไปข้องแวะกับยาเสพติด
ครับ
ซะจนเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงฮะคือเรียกว่าโรเบิร์ต สายควันในช่วงชีวิตช่วงที่แบบว่าลุยยาเสพติดหนักๆตอนนั้น
ถ้าได้เห็นก็บอกว่าไม่น่ากลับมาได้
ฮะ
ทุกคนเห็นบอกเลยว่าพี่เบิร์ดคือ บีบสิวแบบเดินขอตังนอนสวนหย่อม
หุยวันนั้นเขาก็เป็นตลกมีชื่อแล้วชื่อเสียงเงินทองก็มากมายแต่ทำไมเขาไปยาเสพติดกันขนาดนั้นเลย
คือถามว่าตอนนั้นคือยุ่งช่วงคาเฟ่เฟื่องฟูถูกไหมครับนันเน็กเงินได้เยอะ
ครับ ครับ อ่า
เงินได้ง่าย
อืม
แต่เนื่องด้วยผมว่าสภาวะ แวดล้อมที่มันทำให้เขาหลงผิดทุกคนผมว่าช่วงหนึ่งของตลกหลายคนนะฮะถามว่าผมก็เคยติดม้า
อืม ครับ อืม
ผมเคยติดม้าพี่หนูคือเรา แต่นี้พี่เบิร์ด กลับมาไม่ได้ช่วงนั้นกลับมาไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างคือหนักขึ้นหนักขึ้น
อืม
เจอใครขอเงินเขาจะดูว่าใครขอได้เขาเคยขอใครได้
อืม อืม ครับ
พอขอเสร็จปั๊บเขาจะไปเลย
ครับ
เขาจะไปเลย
อืม
นั่นแหละเพื่อไปเสพ
นั่นแหละคือติดยาเสพติดหนักเลย
หนักครับหนัก
แต่แย่สุดแบบว่าจุดใช้คำว่าตกต่ำสุดเลยไปถึงขั้นไหนพี่บอล
ตกต่ำสุดก็คือนั่นแหละฮะคือ ไปขโมยของบ้างอะไรเงี้ยไปขโมยของบ้างหรือว่าไปขโมยหมวกกันน็อกเพื่อ
อืม อืม
ไปชนของนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาขอพี่ๆตลก อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
นั่นคือช่วงตกต่ำของพี่เบิร์ด แล้ววันหนึ่งพี่เบิร์ดกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่ง แล้วทีนี้ด้วยโรคที่เขาป่วยเคยป่วยมาแล้ว
ครับ
โรคปอด
อืม
เกือบจะตาย
ครับ
เกือบจะตายแต่ปาฏิหาริย์
อืม
รอดเพราะปาฏิหาริย์
ครับ
ก็เลยฟื้นกลับมา ฟื้นกลับมาเสร็จปั๊บพอฟื้นกลับมาเขาก็มาทำคณะ กับพี่กระรอก
ครับ
นะฮะผมเล่าคร่าวๆเลย โดยเป็นคณะเพชรเก้า
อืม
เพชรเก้าพี่โรเบิร์ตก็เริ่มฟื้นฟูตัวเองกลับมาแล้ว
ครับ
เริ่มฟื้นฟู เริ่มสมองผมว่า เขายังมีบุญผมว่าเขาเป็นคนมีบุญนะ
อืม ครับ
แล้วก็ สมองความจำเรื่องอะไรเขากลับมาเหมือนเดิม
อืม
แต่เนื่องด้วยช่วงคาเฟ่เริ่มโรยลา
อ่า
ค่ะ
เริ่มโรยลาผม ก็เป็นตลกที่กำลังมีงาน
เอาจริงๆแล้วในวงการตลกที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างคาเฟ่เนี่ย
ครับ
ฮะ
ไม่ใช่ทุกคนที่รอดจะมีแค่บางคนที่เราจะเห็นเหมือนข้ามมาฝั่งทีวีได้
ฮะ
คุณก็เป็นหนึ่งในนั้น
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
คือนับตัวได้เลยจากยุคคาเฟ่เนี่ยมาเข้าทีวีเนี่ยมีไม่กี่คนคุณคือหนึ่งในนั้น
ฮะ ครับ
อืม
ยังไงคุณเป็นตลกที่กำลังมีงานแล้ว
กำลังมีงานเสร็จปั๊บทีนี้เรามองเฮ้ย พี่เบิร์ด ผมอยากได้มานานแล้วตัวนี้อยากได้มานานแล้วผมก็ไปจีบครับพี่มาอยู่ผมมาเอาบางทีแบบพี่โอ้ยเขาอยู่อีกคณะหนึ่งแล้วเลิกงานเราจะมาเจอกันหน้าพระรามเก้าโอ้โหผมก็แบบเหมือนคุยโชว์อะ
อ่า
วันนี้ไปเล่นงานมาค่าตัวแบ่งกันมือเคล็ดเลย
โอ้โห
เพื่อให้เขาอยากมาอยู่กับเรา
อ่าอ๋อ
บางที
ให้ดูว่าคณะเราเงินสะพัด
ก็กวนตีนเขาเดินเดินเอียงๆครับ
ฮะ
เป็นไรเขาเรียกผมหัวหน้าเป็นไรหัวหน้า เงินทั้งนั้นเลยเดินตัวเอียงด้วยที่
อ๋อพูดทีเล่นทีจริงคุณเห็นอะไรในตัวของพี่โรเบิร์ต
ใช่
สายควันคุณถึงอยากได้คนนี้มาอยู่คณะ
ผมอยากได้เขามาเป็นแบบว่าอีกหนึ่งบทบาทที่รู้สึกว่าที่มาเติม
อืม
เต็ม
ครับ
ค่ะ
เพราะผมเนี่ยจะชอบหาตัวตบเขาก็บอกเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะเขาก็ถามว่าเขาอยากมา
อืม อ่า
เสร็จหลังจากนั้น เขาก็ไปหยุดทีมเขา
ค่ะ
อืม
เขาตกปากรับคำมาอยู่กับผม
ครับ
อือฮึ
ใช้เวลาจีบอยู่นานไหมคะ
ซึ่
ก็ไม่นานมากก็สักพักหนึ่งครับสักพักหนึ่ง
งนี่ก็คือทีมบริษัทฮายัง
ยังครับเป็นตลกคณะบอลเชิญยิ้ม
ยังครับนะยัง
อ๋อ
อืม
ตลกคณะบอลเชิญยิ้มเขาก็มาอยู่กับผม
อืม ครับ
ผมก็บอกพี่เบิร์ด พี่ไม่ต้องปู ปกติเขาเคยเป็นตัวปู
ฮะ
พี่ไม่ต้องปู
อืม
พี่มาเป็นตัวดิ้นตัวปูอ่ะพี่ก็อยู่เหมือนเดิม
เจอกันจำเหตุการณ์ที่คุณเจอกับพี่เบิร์ดครั้งแรกได้ไหมคุณตั๊ก
เจอกันครั้งแรกผมก็โอ้โหพี่บอล
อืม
นี่แหละพี่เพชรเม็ดงามของพี่
อ่า
เหมือนม้าในฟอยล์เลย
ดู
ใช่ใช่แล้ววะ
ดูว่าเพชรเป็นงานที่ไหนแล้วม้าในฟอยล์
ดู ดูไม่ได้เลย
อ่า
นั่นแหละแล้วแกก็ถีบตัวเองถีบตัวเองมาแต่ว่าอย่าง
อืม
ที่ผมได้บอกนาไปอ่ะคือแกเก่งด้วยตัวของแกเองด้วย
อืม ครับ
แกเก่งแกเป็นคนที่มีความสามารถมาก
เอ๊ะแล้วตอนแรกเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่าแบบต้องมีการแบบซ้อมบทนี่คือยังไงนะคะ
ครับ
อะไรนะฮะ
ตอนแรกค่ะซีนแรกที่เจอกับพี่เบิร์ดอะค่ะเมื่อกี้
เจอ
เดี๋ยวนะ
ที่คุณตั๊กเล่าค้างไว้
กันนี่คือทำงานกันเลยหรือเปล่าฮะหรือว่า
เจอกัน
เล่นตลกกันก่อน
อ่า
อ่า
ตั๊กก็จะมาเล่นกับคณะผม
อ่า
อ่า
นั่นแหละฮะ
จำจังหวะการเล่นกันครั้งแรกได้ไหมคุณ
จังหวะ ส่วนมากเลยเนี่ยคือผมเนี่ย จะชอบได้แบบมั่วซั่ว
อืม
อ่า จะไม่ค่อยตามล็อก
อ่า
อันเนี้ยมันคือผม
ฮะ
เพราะเราอยากจะฉีกออกมาจากกฎเกณฑ์ของตลก
อ๋
อืมอืม
มันเลยมีศาสตร์ของผมเองครับผมแ
อ ค่ะ
ครับ
ต่ว่า <laughs> พี่บอลก็จะคอย ตบกลับเข้ามาให้ครับผมครับประมาณนี้ฮะ
อืม อ๋อแล้วเป็นไงกับครั้งแรกกับคุณโรเบิร์ต สายควันจากเห็นหน้าตาแล้วไม่เชื่อว่าเขาจะ work อ่ะพอเริ่มงานกันเห็นฝีไม้ลายมือ
อ่า ผมเริ่มมาเห็นตอนประมาณปีที่ ประมาณปีที่สอง
ครับ
อืม
เริ่มมาใกล้ชิดกัน
อืม
เริ่มมาร่วมงานด้วยกันบ่อย
ครับ
อันเนี้ยเริ่มเห็นแล้ว จังหวะโคตรคมเลย
อืม
อืม
ทุกจังหวะของแกคือแกจะมี คำพูดอยู่แล้วนะ
อืม
ว่าสิ่งเนี้ยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะต้องเล่นออกไปจังหวะแกจะคมมาก
อืม
ใช่ฮะ
ข้อมูลเขาดี
ครับ
อืม
เขาเป็นคนที่มีข้อมูลดีแม้กระทั่งไปงานวง เขาจะไม่ เขาจะไปเดินดูรอบงาน
ค่ะ
ว่างานนี้สมมติไปงานเลี้ยงบริษัทเขาจะเดินดูเลยใครอะไรใครเฮอะไรใครพูดถึงอะไรใคร
อืม
แล้วเขาจะเก็บข้อมูลทั้งหมด
โอ
พอถึงเวลาเราขึ้นไปเล่น
อืม
้
อืม
เขาเอาข้อมูลอ่ะเราก็ยังงงอยู่เลย
อืม
เจ้าภาพด้วยนะเขาไปอำคือแบบรู้หมดเมื่อกี้แจกอะไรไปแล้วเขาก็อำข้อมูล
อ๋อ
อ๋อทำการบ้าน
ค่ะอ๋อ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 
คืออันนี้เป็นให้มันเป็น
อืม
นี่การบ้าน
เทคนิคของการ
อืม
ออกไปทำรับงานจ้างโดยเฉพาะอันนี้ผมได้นะพิธีกรเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
เวลาไปงานเลี้ยงบริษัท
ฮะ
สิ่งที่บริษัทจะชอบมากคือ insight หรือเรื่องราวภายในถ้าเกิดสมมติว่ามีศิลปินมีดารามีตลกมีพิธีกรเนี่ยเข้าใจวัฒนธรรมองค์กร
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
แซวถูกตัวว่าพี่คนนี้อะไรเงี้ยลูกค้าจะประทับใจมากพี่เบิร์ดก็เป็นคนทำการบ้าน
ใช่ ใช่ครับเหมือนเจ้าบางทีเจ้าภาพอ่ะเจ้าภาพร้องเพลงเพี้ยนๆอย่างเงี้ย
อืม
เจ้าภาพร้องเพลงเพี้ยนอ่ะเป็นเจ้าของงานเลยที่หาไปอ่ะ
อืม อืม
พี่เบิร์ดเขาก็ไปยืนดูไปสักพัก เขาก็เก็บข้อมูลมาแล้วเขาขึ้นไปอำ
อื ม
คนมันก็หา
ชอบ
ชื่อโรเบิร์ต สายควันมาได้ยังไงฮะชื่อนี้
คือด้วยเล่นเรื่องยาเยอะๆ
อืม
เรื่องยาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วอยู่กับบริษัทฮา
ครับ
อยู่แล้วมันก็คือกายมันกลืน
อืม
มาจนเป็นโรเบิร์ต สายควัน
ครับ
นั่นแหละครับ
อืม
ก่อนเป็นโรเบิร์ต สายควันใช้ชื่อว่าอะไรคะ
ก็เป็นโรเบิร์ตดอกมะดัน
อ
อ๋อ
เพราะเคยอยู่อาจารย์ดี
ืม อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ผมจำได้วันที่ผมไปเยี่ยมพี่เบิร์ดที่บ้านแล้วเราก็เจอ
ครับ ขอบคุณน้าเน็กด้วยนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับนะ
กัน แล้วก็จำได้ว่าพี่เบิร์ดเนี่ย นักคอม แล้วก็มีผมมีนักคอมมีพี่บอล แล้วก็มีคริสหอวัง
หอวัง
เราก็นั่งกินข้าวอยู่ในครัวพี่เบิร์ด
ค่ะ
ฮะ
เขานอนที่เตียงแล้วคงจะเบื่อเบื่อหรือหิวหิวแล้วเขาก็เดินมาในครัวมากินข้าวกัน พี่เบิร์ดน้าค่อม พี่บอลเขาก็เล่นกันน่ะเล่นเหมือนอยู่ในทีวีอ่ะ
อืม อืม
คือไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรด้วยนะก็เล่นกันปุ้มปุ้มพี่เบิร์ดเขาก็รับมุกส่งมุกอะไรอะไรเงี้ยประมาณนี้ผมก็เลยความรู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งที่พวกเราคนไทยได้เห็นการแสดงของทีมบริษัทฮาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันออกมาจากจิตวิญญาณมันออกมาจากมันเหมือน
อืมอื อืม
หลังกล้องก็เล่นน่ะ
ค่ะ
หลังกล้องก็เล่น เจ็บป่วยก็เล่น ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้สร้างสรรค์งานออกมาจากข้างในจริงๆ
ครับ
อะไรเป็น ในฐานะที่พี่บอลแบบว่า
อืม
สนิทสนมที่สุดที่ใกล้ชิดพี่เบิร์ดที่สุดคุณว่าในความเป็นคนคนหนึ่งที่ถ้าเกิดเราไม่ได้พูดถึงความสามารถในการเป็นศิลปินตลกอ่ะผู้ชายคนนี้เขามีเสน่ห์ไง
ฮะ
คุณรักเขาเพราะอะไร
คือผมรักเขาผมเป็นทุกอย่างให้เขา
ครับ
อืม
คือจากวันแรกผมบอกเลยว่าพี่ ผมจะทำให้รายการ มาถ่ายพี่ พี่เคยเห็นพี่เคยพูดถึงรายการไหนอ่ะพี่ก็บอกตีท้ายครัวโอ้โหเขามาเปิดบ้านเลย ผมว่าอะไรพี่ ผมจะทำให้พี่วูดดี้มาหาพี่
อืม
อืม
ผมจะทำให้คนที่เคยดูถูกพี่ มา คือ มาสู่ฮกพี่ให้ได้
อืม
ให้คนที่มองข้ามพี่ ทุกสิ่งทุกอย่างผมทำให้เขาหมดไม่ว่าจะเป็นการจัดงานไอ้หางานคือรับงานให้เขาเป็นทุกอย่างเรียกค่าตัวทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับ
มันก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ดื้อกับเรา
อืม
คือ จากวันแรกพี่เบิร์ดเคยเป็นยังไงงานเข้ามาทางเขา
ครับ
โทรหาบอลเลยแล้วแต่บอล
อืม
อืม
พี่เบิร์ดงานนี้ยังไงพี่แล้วแต่หัวหน้า
อืม
แล้วแต่หัวหน้า
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่า มันคือสิ่งที่เราฟูมฟักมาครับเราฟูมฟักสินค้าเราที่เรา
อืม
เอามาขายโดยที่ เราทำมาเราผลิตจากมือ เราผลิตจากมือ
วัยรุ่นนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจเนี่ยแต่ละคำบอกเลยว่าคือโควตคือคำคมหรือแบบว่าพี่เบิร์ดจะมีคำอย่างนี้เยอะๆ
แต่สังคมไม่เข้าใจ
ค่ะ
สั้นๆแล้วต้องออกจากปากแกด้วย
อืม
ฮะ
ใช่ไหมออกจากท่าทางออกจากอะไรวัยรุ่นนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจ
ถูกต้อง
<laughs> นั่นแหละนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้คุณ รักเขา
ถูกต้องครับ
แล้วก็อยากจะเห็นเขาดีขึ้นสนับสนุนเขาเต็มที่
ครับ
ใช่ครับและอีกอย่างทำสมมติทำออนไลน์กับตั๊กเนี่ยเขาไม่เคย เอาเท่าไหร่เอาเท่านี้
อืม
เดี๋ยวตั๊กขอเล่าบ้างได้ไหมฮะ
ไม่มี
ครับผม
คือสิ่งที่ผมนะฮะประทับใจเลยนะฮะก็คือเราเองเนี่ยก็เจอกันมาเนี่ยหลายปี
ครับ
ค่ะ
มากๆนะฮะ พี่เบิร์ดเนี่ยไม่เคยมาเรียกร้องเงินเลย
ครับ
อืม
และแกก็คือจะบอกเสมอเลยฮะแล้วแต่บอส ให้ผมเท่าไหร่
อืม
อืม
จนวันหนึ่งแกมาดังขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
บริษัทของเราเนี่ยฮะตั๊กกับบอลเนี่ยก็เริ่มจะมีงานกันเยอะ
อืม
มีเงินให้แกแกก็ แล้วแต่บอสแล้วแต่บอสจะให้เท่าไหร่พี่เบิร์ดไม่เคยมาเกี่ยงไม่เคยมาเรียกร้องเงินอะไรจากเรา
อืม
คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่
มันเป็นสิ่งที่เราประทับใจมาก
เริ่มต้นจนวันแกแบบ
ถูกต้อง
อืม
พีคแกก็ยังเป็นคนเดิม
วันแรกไม่มีอะไรจนวันที่แกเนี่ย
อืม
โด่งดังขึ้นมา แกก็ยังเป็นวันแรกที่เราไปเจอกับแกมาเมื่อ
อืม
ครับ
วันแรก แกน่ารักมากครับ
อืม
ค่ะ
เพราะแกก็เหมือนว่า คือเขาบอกว่าผมว่าตอบแทนในสิ่งที่หัวหน้าทำให้ผม
ครับ
ในการรับงานเพราะผมบอกตรงนี้เลยว่าผมไม่เคยแม้แต่แดงเดียวเลย
อืม
เงินที่พี่เบิร์ดแสดงหนัง
ครับ
รายการ ทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับพี่เบิร์ด พี่ผมคุยเสร็จแม้กระทั่งเสื้อผ้าพี่เบิร์ดใส่เสื้อผ้าไซส์นี้นะครับ
ครับ
แล้วก็นี่นะครับพี่เบิร์ดไปเวลานี้นะครับ เงินทั้งหมดทั้งมวลพี่เบิร์ดรับเองทุกบาทไม่เคยผ่านมือผมเลย
ครับ
นั่นแหละครับ
คือถ้าพูดกันตรงๆนะในวันที่พี่เบิร์ด ป่วย ในวันที่พี่เบิร์ดแย่ผมว่าในแง่การทำงานถ้าพวกคุณเป็นทีมอ่ะจะเป็นทีมฟุตบอลหรือเป็นทีมอะไรบางอย่างที่ต้องเล่นกันเป็นทีมอ่ะในวันที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องเสียพี่เข้าไปอ่ะ พวกเรา เตรียมใจรับมือเรื่องนี้ยังไงครับ
มันไม่มีใครเตรียมใจแค่ผมกับตั๊กแล้วก็ป้าแจ๋ว
อืม
พ่อค่อม
อืม
เขาต้องหาย
อืม
เขาต้องหายเราทำทุกอย่างเขาต้องหาย
ค่ะ
อือฮึ
ไม่คิดไม่ฝันผมบอกเลยว่า ในการที่ไอ้รอบล่าสุดที่เรามาจ่ายกันแหละ ตั๊กกับผมมาจ่ายกันล้านกว่าเนี่ย เฮ้ยเขาต้องหาย
อืม
เพราะเรามาขนาดนี้แล้วอะ
อืม
คือวันที่19ผมจำได้เลยว่า ลงมาข้างล่างผมโทรหามิกบรมวุฒิ
อืม
ผมโทร มิก พอคุยกับใครได้บ้างไหมศรีราชผมต้องการย้ายด่วนละ
อืม
เพราะมันแบบนี้ไม่ได้ละ
อืม
ต้องการย้ายด่วน
อืม
มิกก็เดินเรื่องให้นู่นนี่นั่นโทรหาหลวงพี่น้ำฝน
อืม
เพื่อย้ายนครปฐมก็เอาที่ไหนก็ได้ตอนนี้เพื่อเอาเขาเอาจากโรงพยาบาลนี้
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเราทำแต่ มันไม่ทันซะแล้ว
ครับ
มันก็เลยรู้สึกว่ามัน ช็
อืม
อตไปหมดเลย
ผมถามแกวันที่ผมไปเยี่ยมแกวันนั้นผมถามพี่เบิร์ด ผมถามเลยนะเหมือนจับมือถามเลย
ค่ะ
พี่เบิร์ด กลัวไหม ผมถามเลย ไอ้กลัวนะไม่เคยกลัวหรอก แต่ก็ห่วงว่าห่วงคนข้างหลัง
อืม
อืม
ว่าถ้าไม่อยู่แล้วเนี่ย เหมือนแกก็ผมว่าแกคงรู้ status สุขภาพแกดีอยู่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ห่วงคนข้างหลัง ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปมาวันนี้พี่เบิร์ดจากไปคนข้างหลังโอเคไหมพี่บอลพี่ตาคนข้างหลังโอเคไหม
ป้าแจ๋วใช่ไหม
เราเองก็ไม่ทอดทิ้งครับ
ทุกคนที่เป็นคนข้างหลังที่แกห่วงทุกคนโอเคไหมฮะ
ผมว่าตอนนี้ป้าแจ๋วก็ยังสภาพจิตใจป้าแจ๋วก็เราพยายาม ค่อยๆเยียวยาป้าแจ๋วไปเรื่อยๆ
ครับครับ
อย่างเมื่อกี้ที่นั้นได้เห็นนครมันก็ต้องเข้ามาในบ้าน
ครับ
ที่บ้านที่ออฟฟิศก็เพื่อคือแบบทุกคนต้องคอยมาเยียวยาป้าแจ๋วให้รู้สึกว่า แกไม่อยู่คนเดียว ถ้าแกอยู่คนเดียว ผมว่าแกเครียดนะ
อืม
แกเครียดในสิ่งที่แกต้องกลับไปอยู่บ้านแล้ว
อืม
ครับ
อยู่กับ คนเดียวโดยที่ฉันจะทำยังไงฉันจะยังไงอะไรเงี้ยมันรู้สึกเห็นใจสงสารเขาอะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับ
อืม
แล้วถามว่าเขาจับมือกับผมว่า คือฝากยังไงก็แล้วแต่ อย่าทิ้งเมียเขานะฝากดูด้วยนะอะไร
ครับ
อื
เงี้ย
ครับ
มค่ะ
Flex 102.5 Free Your Life.